สอง หนึ่งโน้มตัวไปข้างหน้าสี่สิบห้าองศา นั่นแหละโน้มตัวไปโน้มตัวไปน้ำหนักอยู่ที่ขาข้างหน้าเยอะๆห้า สี่ สาม สองหนึ่งพร้อมแล้วยกขาซ้ายขึ้นฮึบยื่นขาขวาตรง ห้า สี่ฮึบเร็วฮึบสาม สองหนึ่งวางบอลลงไป มือจับลูกบอล ยกแขนซ้ายตะแคงตัว half moon ห้าเปิดสะโพกขึ้นไปครับสี่ สามขาขวาตรงสอง หนึ่งวางมือวางเท้าลงไปก้มหน้าลงไปครับพักแป๊บนึง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เงยหน้าขึ้นมา ยกขาซ้ายขึ้นช้าๆขนานกับพื้นพอมือซ้ายวางเป็นถ้วยบิดเอววาดแขนขวา twist มองข้างบนครับ half moon twist ค้างท่าไว้ห้า ดี สี่เข่าไม่งอ สาม เอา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 สอง จะไปไหนจะไปไหนหนึ่งวางเถอะเอาเอา เฮ้ยเหงื่อออกขนาดนี้เลย อ่ะพักก่อนเอามือวางบนบอลก้มหน้าลงเหมือน downward dog ครับพักแป๊บนึง หายใจยาวๆครับ